หืม เฮ้ย เหมือนมันจะดูดเอามันวิญญาณ
อืม
คน
คล้ายคล้าย
ทำไมถึงเป็นมัน
เจ้าเจดีถึงกับซ่อนกลิ่นอายเลยเหรอ เจ้าเจดี มาดูเหมือนเจ้ามาก
对ใช่ไหม
อย่างกับเป็นพี่น้อง
อย่าเรียกนั่นคือตัวเจดีย์ที่ข้าทำหาย
อ๋อ
เอาก็ต้องเรียกมาอันนี้สิ
เออมันคือตัวเดียวกันป่ะถ้างั้น
นั่นอะไร
อุ๊ยอันนี้
อ๋อ
อี
ไอ้
นั่น
จานหลาย
ที่มันเป็น
วัฏจักร
สี
ของจริงป่ะเนี่ยเนี่ย
ส่วนที่สูญเสียไป
โอ้ใช่ปะวะ
เหมือนกับตัวเจดีย์ของเจ้า
โอ้อะไรเนี่ย
เปิดเลยเหรอหรือว่าสร้างค่าย
เหมือน